วันนี้เป็นวันที่จะต้องมาถ่ายวิดีโอทั้งหมด สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโบ
เบล Channel วันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศของการถ่ายงาน
เปิดตัวเกม
เปิดตัวเกม ElyON
ElyON
Yes
แล้ววันนี้ก็เบลมีโอกาสได้มาแต่งเป็นหนึ่งใน character
ใช่ฮะ
คือเกมเนี้ยเขากำลังจะมีการเปิดตัวเกมนะคะ ในประเทศเราใช่ประเทศเราสิถ้าไม่ใช่ประเทศเราจะเป็นประเทศใครตอนนี้เบลก็มาอยู่ที่สตูดิโอแห่งหนึ่ง
สตูดิโอ อาโพ อโพคาลิปอะไรไม่รู้จำไม่ได้ วันนี้เป็นวันที่จะต้องมาถ่ายวิดีโอทั้งหมด เป็นถ่ายแบบภาพเคลื่อนไหวทั้งหมดที่
วิดีโอเปิดตัว
จะเอาไป ตัดต่อเป็นวิดีโอเปิดตัว ก็จะมีทั้งซีน action แล้วก็ซีนที่แบบเป็นเอฟเฟกต์แล้วก็จะมีถ่ายเป็นโมเดลไปขึ้นกับเขาเรียกว่าหน้าจอใหญ่ๆอะ <laughs> บิลบอร์ดหรืออะไรอะเออแล้วเขาจะตัดต่อใส่เป็นเอฟเฟกต์เป็นทำเป็นรูป สาม ดี อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยากเห็นมากเลยคือเขาดีไซน์มาให้เราเห็นแล้วว่าเรา
เราจะเห็นตีนกาเราที่ใกล้ขึ้น
ใช่ก็คือตีนกาเราจะไม่ก็จะนูนออกมาอย่างนี้เลยบ้าหรือเปล่า <laughs> แล้วก็คือแบบว่ามันมันจะไปอยู่หน้าพารากอนเว้ยแกแล้วมันก็จะแบบมันเหมือนแบบ สาม ดี แล้วเป็นคนติดเล่นหรอแล้วก็เป็นคนแบบติดแบบยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ซีนที่ต้องมาถ่ายอ่ะเขาให้ถ่ายแบบว่า โกรธเขาเขาจะเขาเขาจะบิวว่าโกรธโกรธให้สุดโกรธกูแล้วโกรธของกูอย่างเงี้ยไหนน้องเบลทำหน้าโกรธดิ ชุดนี้ทำกันเองฮะโบกับเบลนะฮะส่วน
อืม ทาง
ทำในส่วนของส่วนผ้าทั้งหมดนะฮะนี่นะชุดนี้สวยไหมส่วนตัวพร้อมนี้ก็จะเป็นน้ำซุปทำให้นะก็สวยมากเลย
ซึ่งวันนี้เบลอะก็ก็ไม่ได้มาถ่ายคนเดียวนะคะก็จะมีเอ่ออีกคนหนึ่งที่เขาแต่งเป็นเอ่อเป็น Slayer อีกคนหนึ่งด้วยซึ่งคนนั้นก็ค่อนข้างที่จะอืม
Slayer อืมงานดีมาก
อืม น้องแบงค์
น้องแบงค์วงแคช
เออ
<laughs> ไม่ใช่ผิดคนไปเรื่อย น้องแบงค์เนี่ยเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนเออเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนทำเล็บด้วยทำเองเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าจริงๆตัวละครเนี่ยมันใส่ถุงมือแต่ว่าถุงมือเวลาใส่กับคนแล้วอะมันดูแบบโดดอะเขาก็เลยบอกว่าทำเล็บแล้วกันเออ
อืม อืม อืม
ก็เลยทำนั่งทำเมื่อคืนนี้ฮะทำ ombre ครั้งแรกในชีวิตครับผม ก็จะแบบสวยๆเลยนิดนึงนะฮะโอเคค่ะเบลแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปดูบรรยากาศกันนะคะ เดี๋ยวรอดูนะว่าน้องแบงค์จะแซ่บขนาดไหนว้าวโอเคเดี๋ยวเจอกัน
สามสองหนึ่งมาเลยครับ ครับครับ
ของวันด้า มาแล้ว ของวันด้า
เขาเป็นอะไรของเขา
And สามสองหนึ่งลืม สามสองหนึ่งสั้น Action กดปิดกดปิดล่างนี้ล่างนี้ สามสองหนึ่งไป ปึ้ง And cut คิวคือ สามสองหนึ่งปั้งนะคำว่าปั้งคือกดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วพัดลมมาเลยครับ ตัวเป่าเป่าไหมตัวเป่าแป้งมา พร้อม กล้อง อ่าค้างไว้นะ And action สามสองหนึ่ง
ร้อยเฟรม พูดพอดีเลยว่ะ
เก่งจริง
ครับผมครับ ครับ
โอ้ มันเป็น มันเป็นแบบเหมือนละอองแป้งอ่ะ ก็พอมันปึ้งขึ้นมา มันก็จะเข้าตาแบบเพราะพัดลมมันพัดแล้วมันจะแบบลมมันสวบเข้ามาหาเราอ่ะ เออ แต่ตอนใดๆคือตอนที่มันระเบิดคือกระดุ้ง
สะดุ้งไหม
แต่ทุกคนอาจจะไม่เห็น เออ แต่ว่าก็สนุก
เสียงดังไหมเสียงดังไหม
เสียงดังเมื่อกี้แบงค์โดนเต็ม นะ ดูเต็มหัว เออจบแล้ววันนี้ โอ้โห ดีใจมากชีซีสุดท้าย เหนื่อยจริงๆอ่ะมีพรุ่งนี้ต่ออีกวันพรุ่งนี้ยังถ่าย
ไปเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้แน่ๆ เออ เจอกันพรุ่งนี้ฮะ วันนี้ก็กลับบ้านพักผ่อน หาเกาะเอี๊ยะแปะหลังก่อน บ๊ายบาย
เออ
แต่งตัวเสร็จวันนี้เช้ามาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมง เดี๋ยวจะไปถ่ายภาพนิ่งกัน เรามาก่อนเราเสร็จก่อน เดี๋ยวไปลองแสงก่อนนะจ๊ะ
ได้พี่เบลแบบนี้ได้เลยนะอินพไว้ได้เรื่อยๆเลย เนี่ยมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองพี่เบลมองกล้องแบงค์อ่ะหนึ่งสองสาม คราวนี้ลองหันหลังแล้วก็เริ่ม อ่ะลองดูพี่เบล หนึ่งสองสาม โอเคครับ โอเคลองดูครับพี่เบลมาหนึ่งสองสาม ดีครับเงยหน้านิดนึงโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ลองดูพี่เบลหนึ่งสองสาม ดีครับพี่หนึ่งพี่เบลหนึ่งสอง ถึงครับหนึ่งสองสาม
ดูอีกดูขึ้นอีก
วันนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะสำหรับถ่ายภาพนิ่งกับฉากขาวของเวลก็เป็นการมาถ่ายรูปที่ค่อนข้างที่จะ fix มากๆ เพราะว่าลูกค้าเขาแบบดูรายละเอียดเยอะมากๆเลยเหมือนแบบเหมือนถ่ายโฆษณาคอลเกตอะที่ผลิตภัณฑ์เขาจะต้องแบบชูมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ผ่านมาได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็นี่ลุคก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้บรรยากาศทั้งหมดของการมาถ่ายแบบให้กับเกม ELYON นะคะ ก็ มีเท่านี้เลย ก็ เป็นครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกสิจะจะจะบอกว่าเป็นงานใหญ่งานแรกของเบลเลยที่แบบต้องมาถ่ายคู่กับดาราด้วยนะคะ น้องแบงค์ธิติ แล้วก็ ถ่ายกับกองถ่ายที่เขาเป็น production ที่ใหญ่มากๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบอาคลิป vlog คลิปนี้ของเบลนะคะ อยากมีอีกนะ มันก็สนุกดี เออ มันก็แบบต้องต้องแบบท้าทายตัวเอง เราได้รับได้รับแบบเหมือนกับโอกาสตรงนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็อย่าลืม ไปเล่นเกม ELYON ด้วยนะคะ ฝากเกมนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะสำหรับคลิป vlog วันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละกันนะคะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศทั้งงานแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะติดตาม BOWBEll นะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ที่ BOWBEll Channel นะคะบ๊ายบายวันนี้ <laughs>